ท่านใดซื้อที่นี่แบบและครั้งต่อๆไปลูกค้าไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแล้วไปเจอราคาร้อยกว่าบาทนั่นคือราคาปกติของเขาเลยนะคะร้อยกว่าบาทแต่ที่นี่เราจะขายแปดสิบเก้าบาทจะเป็นราคาผิดปกตินะคะอ่าเพราะฉะนั้นใครซื้อวันนี้ก็คือจะได้ซื้อที่ราคาถูกมากๆค่ะ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
ไซส์ใหญ่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แปดสิบเก้าบาททุกรสชาติทุกชนิดค่ะลูกค้า ถ้าเป็นสามกล่องเล็กห้าสิบเก้าทุกรสชาติทุกชนิดยกเว้นแมคคาเดเมียแมคคาเดเมียหกสิบเก้า นอกนั้นห้าสิบเก้าหมดนะคะปกติแพ็คที่เป็นแพ็คสามกล่องเล็กเนี่ยแปดเก้า เก้าเก้า เจ็ดเก้าแล้วแต่ว่าแต่ละห้างเขาจะมีโปรอะไรนะคะแต่ที่นี่คือห้าสิบเก้าบาท เราจะแทบไม่เคยเห็นเลยราคานี้นะคะแพ็คสามกล่องห้าสิบเก้าบาทปกติกล่องที่ขายกล่องแยกเดี่ยวก็สามสิบกว่าบาทแล้วนะลูกค้ายี่สิบกว่าสามสิบกว่าแล้วนะคะ อ่ะตอนนี้ ท่านใดจะซื้อกลับบ้าน บางแบรนด์ไซส์ใหญ่หมดแล้วนะคะบางแบรนด์ไซส์เล็กก็หมดแล้วบางแบรนด์หมดทั้งเล็กทั้งใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ ท่านใดจะซื้อกลับบ้านรีบเลยนะคะมีจำนวนจำกัดค่ะเป็นราคาจากบริษัทซึ่งถูกสุดๆแน่นอนรับประกันค่ะ ลูกค้าท่านใดไม่เคยทานเลยไม่เคยชิมเลยลองชิมได้มีให้ชิมทุกรสชาติค่ะลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ เราจะไม่ได้เทแล้วเดินแจกนะคะลูกค้าเราจะเทให้ลูกค้าใหม่ๆจากกล่องเพราะฉะนั้นแจ้งน้องๆได้เลยว่าอยากจะลองชิมเป็นนม อัลมอนด์เป็นนมพิสตาชิโอเป็นนมแมคคาเดเมียหรือเป็นนมข้าวโอ๊ต แจ้งได้ค่ะ ลูกค้าที่จะซื้อกลับบ้านแนะนำว่าให้ลูกค้าซื้อได้เลยนะคะตอนนี้ บางแบรนด์บางยี่ห้อหมดแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่เหลือแค่บางชนิดแล้วนะคะ ไซส์เล็กบางชนิดก็หมดแล้วด้วยค่ะบางชนิดก็คือหมดทั้งคู่แล้วนะคะ เหลือแปดสิบเก้าเหมือนกันทั้งหมดค่ะ ยกเว้นแมคคาเดเมียอย่างเดียวที่หนึ่งร้อยเก้าบาทโดยปกติแมคคาเดเมียเท่าไหร่คะใครเคยรู้เอ่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าถูกต้องบางท่านบอกเคยเจอหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็ว่าถูกแล้ววันนี้หนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะแมคคาเดเมียอย่างเดียวเลยที่หนึ่งร้อยเก้าบาทคือแมคคาเดเมียนอกนั้นแปดเก้าหมดค่ะลูกค้า ถ้าใครซื้อที่นี่ครั้งแรกแล้วเดี๋ยวไปซื้อในห้างแล้วไปเจอร้อยกว่าบาทนั่นคือราคาปกติของเขานะคะราคาปกติของเขาเลยคือหนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแต่ที่นี่คือผิดปกติเพราะว่าแปดสิบเก้า เพราะว่าเป็นราคาจากบริษัทค่ะจะมีแค่วันเดียวคือวันนี้เท่านั้นนะคะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ สำหรับราคานี้ ใครชอบแบบไม่เติมน้ำตาลทรายเลยก็มีนะคะ ก็จะมีแทบทุกชนิดเลย อย่างนมอัลมอนด์เนี่ยก็จะมีไม่เติมน้ำตาลทรายเลย แล้วก็มีแบบหวานน้อย แล้วก็มีแบบรสช็อกโกแลตด้วย อย่างนมโอ๊ตเนี่ยก็จะมีสูตรแบบไม่เติมน้ำตาลทรายเลยนะคะ นมโอ๊ตก็มีทั้งสามแบรนด์เลย ไม่เติมน้ำตาลทรายเหมือนกันค่ะ แจ้งน้องๆได้เลยนะคะ ว่าอยากจะลองชิมเป็นชนิดไหนนะคะ เขาก็จะมีให้ลองชิมกันนะ
กล่องนี้ห้าสิบบาทเหรอครับพี่ โอ้
ลูกค้าที่ฝากไว้อย่าลืมนะคะ
เยอะมากเลยครับ
มารับก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ
ครับห้าสิบบาท
ย้ำนะคะลูกค้าว่าถ้าท่านใดซื้อกับเราที่นี่เป็นครั้งแรก แล้วเดี๋ยวลูกค้าไปบาทนั่นคือราคาปกติของเขาเขาขายประมาณนี้อยู่แล้ว แต่ที่นี่แปดเก้านี่เป็นราคาของบริษัท ซึ่งมันมีแค่วันนี้วันเดียวแล้วมีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่จะขายขวดใหญ่ แปดสิบเก้า แล้วกล่องแพ็คแพ็คเล็ก ห้าสิบเก้า ถ้าแพ็คเล็กเนี่ยปกติจะขาย เจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้า นะคะ